เรื่องราวเริ่มต้นที่ลานดา เด็กสาวผู้มีความฝันอันยิ่งใหญ่ เธอฝันอยากจะเป็นนักประดิษฐ์ที่สามารถสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนให้ดีขึ้นในทุกวัน ลานดาจะใช้เวลาอยู่กับการวาดภาพ เขียนแบบ และทดลองสิ่งต่างๆ ในโรงเล็กๆข้างๆบ้าน พ่อแม่ของลานดามักจะให้กำลังใจและชื่นชมในความมุ่งมั่นของลานดาเสมอ แต่แล้ววันหนึ่ง โศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้น โรงเล็กๆของลานดาเกิดไฟไหม้ สิ่งประดิษฐ์ ภาพวาด สิ่งทดลองต่างๆ ที่เธอสร้างมาด้วยความเพียรพยายาม ถูกเผาผลาญกับไฟจนไม่เหลือชิ้นดี ภาพความฝันที่เคยวาดไว้ พังทลายลงในพริบตา ลานดารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมา เธอเดินเหม่อลอยไปที่ริมหุบเหว ใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มกับซีดเซียว ดวงตาเหม่อลอย ราวกับคนไร้วิญญาณ เธอได้ยินเสียงสะท้อนจากก้นบึ้งของหุบเหว ที่คอยกระซิบซ้ำๆว่า ลานดา เธอไม่มีทางทำสำเร็จหรอก ล้มเลิกเสียเถอะ ยิ่งเสียงนั้นดังก้องเท่าไหร่ ลานดาก็ยิ่งรู้สึกจมดิ่ง ลงไปในความสิ้นหวังมากขึ้นเท่านั้น หลายวันผ่านไป ลานดายังคงนั่งอยู่ที่เดิม เธอไม่กิน ไม่นอน ไม่พูด พ่อแม่พยายามปลอบโยน แต่ก็ดูเหมือนจะไม่ได้ผล อยู่มาวันหนึ่ง มีหญิงชราคนหนึ่ง เดินผ่านมา หญิงชรามีรอยยิ้มที่อ่อนโยน และดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา เธอเห็นลานดานั่งอยู่ริมหุบเหว จึงเดินเข้าไปหาอย่างช้าๆ หนูจ๋า ทำไมถึงมานั่งอยู่ตรงนี้คนเดียวเล่า หญิงชราเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงอบอุ่น ลานดาเงยหน้าขึ้นมองด้วยแววตาอันว่างเปล่า คุณยายคะ หนูไม่มีอะไรเหลือแล้วค่ะ ความฝันของหนูพังทลายไปหมดแล้ว หญิงชราค่อยๆนั่งลงข้างๆลานดา เธอหยิบก้อนหินเล็กๆขึ้นมาจากถุงผ้า แล้วโยนลงไปในหุบเหว หนูได้ยินเสียงอะไรไหมจ๊ะ ลานดา ลานดาเงี่ยหูฟัง ไม่นานก็ได้ยินเสียงตุ๊บเบาๆจากก้นหุบเหว นั่นคือเสียงของความผิดหวัง หญิงชรากล่าว มันดังก้องอยู่ในใจของทุกคนที่เคยล้มเหลว แต่มันเป็นเพียงแค่เสียงสะท้อน ไม่ใช่ตัวตนของเรา หญิงชราหยิบเมล็ดพืชเล็กๆสองสามเม็ดออกมาจากถุงผ้าอีกครั้ง ลานดา ดูนะลูก เมื่อเราโยนเมล็ดพืชลงไปในดิน เมล็ดนั้นอาจจะดูเล็กและไม่มีความหมาย แต่ถ้าวันใดวันหนึ่ง เราดูแลรดน้ำ พรวนดิน วันหนึ่งเมล็ดพืชเล็กๆ ก็จะเติบโต เป็นต้นไม้ที่แข็งแรงใช่ไหมลูก ลานดาพยักหน้าช้าๆ ความผิดหวังก็เหมือนกัน หญิงชราพูดต่อ ความผิดหวังเหมือนเป็นปุ๋ยชั้นดี ที่ช่วยให้เมล็ดแห่งความแข็งแกร่ง และบทเรียนในตัวเราได้เติบโต ถ้าเราจมอยู่กับมัน เราก็จะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย แต่ถ้าเรายอมรับมัน เรียนรู้จากมัน และใช้มันเป็นพลังขับเคลื่อน เราจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า หญิงชรามองเข้าไปในดวงตาของรานดา หนูอาจจะเสียสิ่งประดิษฐ์ไป แต่นั่นไม่ได้หมายความว่า ความฝันของหนูจะพังทลายไปพร้อมกัน เปลวไฟอาจจะเผาผลาญสิ่งที่สร้างขึ้นได้ แต่เปลวไฟนั้นไม่อาจเผาผลาญความมุ่งมั่นในใจของหนูได้ จำไว้นะ สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ได้อยู่ที่ว่าเราล้มไปกี่ครั้ง แต่อยู่ที่ว่าเรากล้าลุกขึ้นมายืนใหม่ได้กี่ครั้งต่างหาก คำพูดของหญิงชรา ค่อยๆซึมซับเข้าไปในหัวใจของลานดา เธอมองไปยังก้นบึ้งของหุบเหว แล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันทำได้ ฉันจะลองอีกครั้ง ลานดาลุกขึ้นยืน เธอหันไปยิ้มให้กับหญิงชรา ด้วยรอยยิ้มที่สดใสเป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน บางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนเป็นจุดจบ อาจเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นใหม่ที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังแค่ไหน ขอให้เชื่อในตัวเอง ว่าความผิดหวังเป็นเพียงบททดสอบที่ทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น จงยืนหยัดขึ้นอีกครั้ง สูดลมหายใจเข้าลึกๆ และก้าวไปข้างหน้า เพราะภายในตัวคุณมีพลังที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่เสมอ ขอเพียงคุณกล้าที่จะค้นพบ และปลุกมันขึ้นมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้จะเจออุปสรรคหรือความผิดหวังมากเพียงใด ก็ไม่ควรท้อแท้สิ้นหวัง แต่ควรใช้เป็นบทเรียน และเป็นแรงผลักดันให้ก้าวต่อไปข้างหน้า ด้วยความหวังและความเชื่อมั่นในตนเองเสมอ ดังเช่น หุบเหวแห่งความผิดหวัง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ